โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนเอาของฟรีนะครับวันแรกให้เรากดอันนี้ออกก่อนนี่นะครับ กดออกแล้วก็เห็นการตั้งค่าตรงนี้ไหมครับ กดไปการตั้งค่าปุ๊บนะตรงภาษาเนี่ยตรงภาษาตรงเนี้ยกดตุ๊บด้านล่างสุดก็กดโอเคแล้วต่อมาเราก็มากด log out ตรงนี้นะครับ กดไป log out แล้วก็กด login ด้วยเฟซของเรานะครับ โอเค ทีนี้เราก็เข้าไปเอ๊ะนะครับ เข้ามาเสร็จนะครับ เราก็
Ouais.
กดตึ๊บกดโฆษณานี้ออกก่อน แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกิจกรรมให้อะไรก็ไม่รู้เรากดรับเบาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สามารถแลกได้นะครับ แลกของได้นะครับ จะแลกอะไรก็แลกได้เลยนะครับ เพราะผมมีอันนี้ผมน่าจะแลกไอ้กล่องอันนี้กล่องหนึ่งโอเคแล้วก็แลกสกินปืนแล้วกัน อุ๊ยเผลอเปิดโทษทีซื้ออาหารไปโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรต่ออีกเดี๋ยวจะมาบอกให้รู้นะครับโอเคไปละบ๊ายบายชุกู